สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ใครจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับเงินส่วนนี้ รับ หนึ่งหมื่น บาท หรือรับแค่ ห้าพัน บาท เดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงจากคุณอนุวัฒน์จัดให้กันค่ะ
Digital Wallet นะครับ เพราะว่าคนที่พูดเนี่ยก็คือ key man คนสำคัญระดับ วี วี ไอ พี คุณทักษิณ วันนี้เนี่ยคุณทักษิณไปพูดในเวที Nation Dinner Talk นะครับ เกี่ยวกับ Digital Wallet มันเป็นหนึ่งหนึ่งในหัวข้อที่คุณทักษิณพูด แล้ววันนี้คุณทักษิณพูดชัดเจนมากเรื่องของการแจกเงิน ว่ายังไงรู้ไหม คุณทักษิณบอกว่ามันมีงบงบหนึ่งที่ต้องใช้ในเดือนกันยายนก็คืออ่ะได้งบมา หนึ่งจุดสอง แสนล้าน และก็งบกลางมา สองหมื่น ล้าน รวมแล้วงบตัวเนี้ย หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทเนี่ยต้องใช้ในเดือนกันยายน ก็เลยเอาเงินก้อนนี้คุณผู้ชมครับ มาแจกเป็นเงินสดในโครงการ Digital Wallet นะครับ ให้กับกลุ่มเปราะบาง ซึ่งมี สิบสามจุดห้า ล้านคน และคนพิการอีก หนึ่ง ล้านคน เท่ากับว่ากันยายนนี้ Digital Wallet ที่เป็นเงินสด อันนี้ผมเข้าใจเองนะ กันยายนนี้ กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ซึ่งมีทั้งหมดประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านคน และคนพิการ ซึ่งมีรายชื่อทุกอย่างแล้วในอีกประมาณ หนึ่ง ล้านคน รวมแล้ว สิบสี่จุดห้า ล้านคน คุณจะได้เงินจากโครงการ Digital Wallet ซึ่งอันนี้แจกเป็นเงินสดเลยทันที หนึ่งหมื่น บาท แต่หลายคนถาม แล้วจะลงทะเบียนอะไรยังไงไหม คือตอนนี้รายละเอียดยังไม่ชัดเจน แต่คนที่เป็นคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว แล้วก็คนที่ถือบัตรคนพิการแล้วเนี่ย ก็มีรายชื่ออยู่แล้ว มีรายชื่ออยู่แล้ว รัฐบาลบอกมันไม่ยุ่งยากอะไร ถูกไหม เอาอีกกลุ่มหนึ่งคุณทักษิณบอก แล้วตุลาคมเนี่ยมันจะมีงบใหม่เข้ามาเป็นงบปีหกแปด ถูกไหมฮะ คุณทักษิณก็พูดว่าตุลางบใหม่ ไอคนที่ลงทะเบียนเอาไว้ จะได้รับการคัดกรองเพื่อจะได้เงิน Digital Wallet มิฉะนั้นให้ผมตีความเองนะ ก็คือใครที่ลงทะเบียนเอาไว้ตามระบบไทม์ไลน์เดิมของโครงการ Digital Wallet ก็คืออ่ะใครที่ลงทะเบียนเอาไว้ผ่านแอปทางรัฐแล้วเนี่ย ประมาณทั้งหมดเนี่ยสามสิบล้านคนก็จะต้องเข้าสู่ระบบของการคัดกรอง คำถามคืออันนี้ยังไม่แน่ว่าจะได้เงินอะไร เพราะคุณทักษิณไม่ได้พูดชัดเจน พูดแค่ทิ้งท้ายแค่เพียงว่ามันเป็นการไอ้ Digital Wallet เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แม่นยำเงินสดไม่แม่นยำอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจว่าคนที่ เข้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในงบก็คือลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐทั่วไปเนี่ยจะได้เป็นเงินสดหรือได้เป็นดิจิทัลวอลเล็ตแล้วใช้อะไรยังไงแต่ไทม์ไลน์ก็จะเป็นไทม์ไลน์เดิมก็คือว่าตอนนี้ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนอยากได้สิทธิ์คุณก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีโทรศัพท์มือถือมันก็จะไปเข้าไทม์ไลน์เดิมว่าอ่ะคุณก็ต้องลงทะเบียนเหมือนกันเพื่อคุณจะต้องไปผ่านการคัดกรองสามสิบล้านคนมิฉะนั้นแล้ววันนี้อ่ะค่อนข้างชัดเจนว่าหนึ่งคุณทักษิณบอกดิจิทัลวอลเล็ตแจกแน่นอนก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆนะฮะก็คือสรุปง่ายๆก็คือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนพิการจะได้ก่อนเป็นเงินสดส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นกลุ่มต่อไปแต่เงินสดหรือดิจิทัลไปว่ากันอีกทีหนึ่ง มาแล้วชัดเจนที่สุดสำหรับดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเพราะว่าคนที่พูดเนี่ยก็คือ key man คนสำคัญระดับ วี วี ไอ พี
ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลข่าวสารจากคุณอนุวัฒน์จัดให้ ใครเข้ามารับฟังคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้ทางช่องก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ